สวัสดีครับ พบกับผมบ๊อบบี้ AB Premium Motor โชว์รูมรถหรูบนถนนกาญจนาภิเษกวันนี้ผมจะมารีวิวรถญี่ปุ่น หนึ่ง คันนะครับ ซึ่งเป็นรถค่อนข้างจะ luxury นะครับในแบรนด์ของ Honda นะครับ รุ่นนี้เป็น Honda Accord นะครับ สองจุดสี่ Tech นะครับ ปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์น้อยมากครับ รถคันนี้พิเศษตรงลูกค้านั้นเข้าศูนย์ตลอดอายุการใช้งานนะครับ เลขไมล์คันนี้เพียง เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญเป็นรถมือเดียวพิเศษยังไงไปดูกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในทีละส่วนนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงนะครับ รุ่นท็อปเนี่ยมีความพิเศษยังไง รถคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปพิเศษนะครับ รุ่น สองจุดสี่ Tech นะครับ มาดูความสมบูรณ์ของเขาในทีละส่วนนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับเป็นระบบโปรเจคเตอร์นะครับ และมี Daytime Running Light นะครับกระจังหน้าต่างๆนะครับอยู่ในสภาพเดิมนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับทาง AB Premium Motor นะครับได้เช็คความเรียบร้อยของไฟทุกดวงในรถแล้วนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ รถคันนี้เป็นรถสีขาวเดิมแท้โรงงานนะครับผมจะมีไฟนะครับด้านข้างตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ก็สามารถเวลาที่เราเปิดไฟนะครับ ก็จะแสดงตรงนี้ก็ดูโดดเด่นมากนะครับผมยางสี่เส้นนะครับเป็นยางบริดสโตนนะครับยางคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมายังมีใบอยู่นะครับผมระบบเบรกนะครับผ้าเบรกอยู่ในประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่ารถคันนี้เนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางช่วงล่างนะครับทางทีมงาน AB Premium Motor นะครับตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับไฟด้านหลังเนี่ยรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นระบบ แอล อี ดี แล้วนะครับก็จะเห็นนะครับก็จะทำให้ส่องสว่างได้ดีนะครับทั้งไฟเบรกนะครับไฟถอยหลังนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับโลโก้ด้านหลังนะครับชัดเจนนะครับเป็นรุ่น สองจุดสี่ VTEC นะครับตัวท็อปสุดนะครับสัญลักษณ์ของตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะสามารถสั่งงานการเปิดฝาต่างๆนะครับก็จะสั่งงานได้จากรีโมทคอนโทรลนะครับความสมบูรณ์ของเขานะครับฝาท้ายนะครับไม่เคยเปลี่ยนชิ้นหรือทำสีเฟรมต่างๆนะครับรถคันนี้เรารับประกันตัวถังนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับยางอะไหล่หลังต่างๆนะครับอุปกรณ์การช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆยังอยู่ครบนะครับรถคันนี้นะครับสามารถเติมน้ำมันได้ตั้งแต่ อี แปดสิบห้า อี ยี่สิบ โซฮอล์เก้าสิบเอ็ด หรือเป็นเบนซินธรรมดาและสูงสุดถึง เก้าสิบห้า นะครับก็สามารถที่จะเลือกเติมได้ตามความเหมาะสมและตามการใช้งานของคุณลูกค้าเลยครับผม มาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับ interior นั่นเองนะครับภายในเป็นสีดำนะครับ interior เป็นสีดำนะครับดูแล้วเนี่ยถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับพวงมาลัยนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับไม่มีรอยสึกต่างๆนะครับ multifunction ต่างๆเนี่ยรถคันนี้นะครับ Accord คันนี้เนี่ยผมถือว่าสภาพของเขานะครับถือว่าดีมากๆนะครับผมโอ้โหปุ่มต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับเมนูเนี่ยมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการปรับนะครับเมนูต่างๆนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับเกียร์มาด้วยระบบ Paddle Shift นะครับคันนี้ก็เพิ่มอรรถรสในการขับขี่นะครับแอร์ของเขานะครับเป็นระบบดิจิตอลนะครับตรวจสอบแล้วนะครับไม่มีรอยรั่วซึมต่างๆนะครับก็ใช้งานได้ดีครับแอร์เย็นแน่นอนนะครับผมม่านหลังนะครับตรวจสอบแล้วนะครับใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับรถคันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ Tech นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเอกลักษณ์ของเขาก็จะมีซันรูฟนะครับเพื่อที่จะเพิ่มอรรถรสในการขับขี่นะครับก็วิสัยทัศน์ต่างๆก็จะทำให้เรารู้สึกโปร่งสบายนะครับสามารถเปิดได้นะครับเวลาที่เราไปขับเที่ยวนะครับก็จะทำให้รู้สึกโล่งสบายนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังบ้างนะครับคันนี้เนี่ยนั่งสบายมากนะครับการันตีเลยไม่แพ้กับรถยุโรปนะครับที่ผมรีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับรถคันนี้นั่งสบายมากนะครับเหมาะกับผู้บริหารนะครับหลายๆ หลายๆท่านนะครับที่คิดจะซื้อรถคันนี้ไม่ต้องลังเลนะครับถ้าท่านมีคนขับนะครับช่องด้านหลังนะครับยังมีแอร์นะครับที่สามารถที่จะส่งไปถึงด้านหลังโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งแอร์ด้านหน้าซะทีเดียวครับเบาะด้านข้างนะครับสามารถปรับจากด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับเวลาที่คนนั่งด้านหลังนะครับนั่งทางฝั่งซ้ายของคนขับเนี่ยถ้าเบาะแคบไปนะครับก็สามารถที่จะปรับจากมือด้านหลังตรงนี้ได้เลยครับก็จะทำให้ง่ายนะครับกับการปรับโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาคนขับนั่นเองครับผม มาดูในส่วนของหัวใจหลักของรถทุกคันนะครับในส่วนของโครงสร้างหลักคันนี้นะครับรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือตัดต่อตัวถังนะครับโครงหลักด้านซ้ายด้านขวานะครับเบ้าโช้คต่างๆสีเหมือนกันสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับห้องเครื่องนะครับไม่มีการรื้อถอนพ่นฝากระโปรงเดิมๆแท้จากโรงงานสติ๊กเกอร์มอกและทุกอย่างที่เป็นเมนูหลักสติ๊กเกอร์ของเขานะครับอยู่ครบนะครับไม่มีแกะหรือการรื้อใหม่นะครับผมค้ำโช้คซ้ายขวานะครับเดิมๆมาจากโรงงานนะครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับระบบของ Honda คือระบบ วี เทค นะครับรุ่นนี้ได้พัฒนาแล้วนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับของ Honda นะครับเพราะรุ่นคันนี้เป็นรุ่นปี สิบสี่ นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อมูลเจ้า Honda Civic ปี สองพันสิบสี่ สองจุดสี่ Tech ผมคิดว่านะครับข้อมูลนะครับคงไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับรถคันนี้นะครับราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับหรือจะเริ่มผ่อนนะครับห้าปีนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ สองจุดเก้าเก้า นะครับหรือถ้าผ่อนหกปีนะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับผมก็คันนี้นะครับสามารถที่จะ ยื่นกู้ได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าของเรานะครับสำหรับเพื่อนๆแฟนเพจ AB Premium Motor นะครับรถคันนี้นะครับจบราคานี้นะครับทางเรานะครับถ้าดูคลิปนี้นะครับและแคปภาพนะครับส่งเข้ามาใน inbox นะครับรับส่วนลดไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าชอบคลิปของพวกเรานะครับ AB Premium Motor นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดซื้อ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.